สวัสดีครับทุกคนในตอนนี้นะครับแล้วก็อยู่กับเกม Ark เช่นเคย และในวันนี้ครับผมจะพาทุกคนไปเล่นเจ้าเมกากอซิล่าคิริวโอ้โหเรามาเปิดตัวสกายเลยนะสำหรับเจ้าเมกากอซิล่านะครับผมได้เคยเล่นไปแล้วแต่มันไม่ใช่ตัวนี้เว้ยเพราะว่าไอ้ตัวที่ผมเล่นไปอ่ะมันเป็นตัวใหม่ที่ปรากฏตัวมาในหนังคอง versus กอซิล่าแต่เจ้าเมกากอซิล่าคิริวตัวนี้นะครับมันจะเก่ากว่านิดนึงนิดนึงจริงไหมวะมันปรากฏตัวครั้งแรกในปี 2002อ่ะครับเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับถูกสร้างโดยเทคโนโลยีมนุษย์ที่ใช้โครงกระดูกของกอซิล่าปี 1954 ถูกสร้างมาเพื่อปกป้องโลกจากกอซิล่านั่นแหละครับแต่มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะที่เจ้าเมกากอซิล่าคิริวนั้นออกอาละวาดนั่นก็คือช่วงที่เมกากอซิล่าคิริวนะครับได้เจอกับกอซิล่าตัวเป็นๆทันใดที่เมกากอซิล่าตัวนี้นะครับได้ยินเสียงคำรามของกอซิล่าเนี่ยก็ทำให้ตัวมันคลั่งและออกอาละวาดนั่นก็เพราะว่าโครงสร้างมันนะครับถูกสร้างขึ้นโดยกอซิล่าปี 1954 ที่ผมเคยพูดไปเลยพอให้ได้ยินเสียงคำรามของกอซิล่าแล้วเนี่ยเลยทำให้ตัวมันคลั่งครับโอเคผมพูดมาเยอะแล้วเดี๋ยวเราไปหาเจ้าเมกากอซิล่าคิริวกันดีกว่าครับตาตาตาเอ้ยลืมนำเสนออันนี้ไปเลยนี่ครับของเล่นใหม่นั่นก็คือ lightsaber ในระหว่างทางเนี่ยถ้าผมได้เจอไดโนเสาร์ตัวไหนเนี่ยเดี๋ยวผมจะใช้ดาบนี้ฟันเลยนะผมไม่แน่ใจว่าเด็กยุคนี้เนี่ยดู Star Wars กันหรือเปล่าลงหน้าผาลงหน้าผาเอ้ยตรงนี้ตรงนี้เฮ้ยมาว่ะเจอไซเบอร์ทูธไซเบอร์ทูธมาดิโอ้โหฟันสองทีตายไซเบอร์ทูธอย่ามาซ่านะจ๊ะไปละทิ้งซากมันไว้ตรงนั้นแหละเหมือนได้ยินเสียงมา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 ดิมาดิมาดิมาดิอุ้ยสองตัวสองตัวจ๊ะไม่หวั่นเว้ย ผมมาเปิดคลิปไกลเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหระยะทางเดี๋ยวผมต้องใช้เวลาในการเดินทางแป๊บหนึ่งครับ let's go let's go นกหมานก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 เฮ้ยเหมือนดาบนี้ไม่ต้องฟันมันก็สามารถทำ damage ได้เพราะเมื่อกี้ผมยังไม่ทันกดฟันเลยผมก็ได้ยินเสียงแบบชวงชวงแล้วอะเดี๋ยวผมจะลองเอาดาบไปใกล้นะครับดูดีมันจะมี damage ไหมไม่มีว่ะต้องกดฟันต้องกดฟันแอะชวงชวงชวงถ้าอยู่ในน้ำดาบนี้มันจะหายปะลองโดดดูครับลองโดดดูโอ้โหดาบแม่งสะเทินน้ำสะเทินบกลองปรับเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งมากดีกว่านี่แต่ว่าเวลากดฟันมันจะมึนหัวหน่อยมันจะโยกนิดนึงอะไม่น่านี้ละโอ้โหโยกเยอะเว้ยมึนหัวมึนหัวไม่เอาปรับเป็นมุมมองบุคคลที่3ดีกว่าครับตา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 เสียงอะไรเอ้ยมาดิมาดิเหมือนจะไม่ได้มีตัวเดียวเหมือนจะไม่ได้มีตัวเดียวโอ้โหแล้วผมแม่งวิ่งอ้อมโลกอะกอซิล่ามันอยู่ข้างหน้านี่เองมาแล้วเมกากอซิล่าไปไปไปยาวไป บอกเลยครับว่าไอ้เจ้าเมกากอซิล่าตัวเนี้ยของเล่นมันเยอะมากคืออาวุธมันแบบเบิ่มๆอ่ะทุกคนดูดิมาแล้วตัวเบลเลอร์กด E ขี่ไปมาทุกคนอย่างแรกนะครับผมจะทำการทดสอบ skill ว่าเจ้าตัวนี้สามารถทำอะไรได้บ้างเริ่มจากการคลิกซ้ายนะครับจะเป็นการต่อยซ้ายแล้วก็ต่อยขวาแล้วพอเราคลิกขวานะครับก็จะเป็นการอุ้ยกระโจนไปแล้วก็ฟัน2ทีเดี๋ยวถอยหลังมาก่อนพอเรากด Q ก็จะเป็นการทำอะไรอุ้ยยิงลำแสงอุ้ยเผาไปดิเผาไปว้าวเหมือนจะแรงนะหูไอความร้อนขึ้นมาเลยอะกด C ก็จะเป็นการคำรามเนี่ยคำรามพอเรากดเมาส์กลางนะครับมันจะเป็นการยิงปืนจากหัวไหล่แล้วพอกด control นะครับมันก็จะเป็น ถ้าอะไรไม่มีอะไรการยิงปืนจากหัวไหล่นะครับเหมือนจะมี cooldown อยู่ไม่สามารถยิงรัวได้คือถ้ายิงรัวผมคิดว่ามันน่าจะโกงเกินครับแล้วมันมี skill ในการว่ายน้ำปะโอ้โห ไม่มี skill อะไรเลยคือลอยโง่ๆเลยอะพอไอ้เจ้าเมกากอซิล่ายุคใหม่นะครับเวลามันว่ายน้ำเนี่ยมันจะมีแอนิเมชันอยู่นะแต่เจ้าตัวนี้คือไม่มีเลยครับมาเดี๋ยวเรามาทดสอบอาวุธของเราดีกว่าไปฆ่าไดโนเสาร์กันสนุกๆและในคลิปนี้ครับผมจะพาเจ้านี่ไปเจอเจ้าเมกากอซิล่ายุคใหม่ด้วยนะและอาจจะมี monster ตัวอื่นๆแซมๆมาด้วยครับโอ้ยแค่ท่ากระโดดมันก็ทำ damage ได้แล้วอะแต่พอกดวิ่งไวนี่มึนหัวเหมือนกันนะเพราะว่ากล้องมันจะสั่นครับแต่ถ้าเดินธรรมดานี่ก็ได้อยู่ผมไม่อาละวาดกับไดโนเสาร์แล้วผมคิดว่ามันน่าจะน่าเบื่อเกินไปงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตถางต้นไม้แถวนี้ก่อนครับแล้วเรามาจัดศึกมันๆกันเมกากอซิล่ารับทำเกษตรกรรมถางต้นไม้ไปโอ้โหถ้าไปทำในโลกจริงนี่รวยเลยนะรับระเบิดหินด้วยโอ้โหหินไหลกันเป็นระนาวอ้าวแล้วมีทีเล็กตัวหนึ่งขออนุญาตฆ่าทีเล็กโอ้โหแม่งของพระอะไรวะเนี่ยรอดมาได้ไงงั้นกด Q ฆ่ามาเลยแล้วกัน ทีเล็กเป็นไงโดนหรือเปล่าเอ้ารอดอีกของพระอะไรตบเอาแล้วกันเรียบร้อยตายมากันให้เจอเจ้ากอซิล่าตัวจิ๋วกันดีกว่าครับทุกคนเบาๆไปศึกแรกเอาชิวๆอุ้ยกอซิล่าตัวจิ๋วสามารถพ่นไฟได้เหมือนกันนะโอ้ยมันพ่นรัวๆเลยเราก็พ่นได้เหมือนกันนี่เจอไปอุ้ยน่าสงสารว่ะอุ้ยมันกระโดดถีบกระโดดถีบเหรอกระโดดถีบมาดิมาดิมาดิมันเอาเรื่องอยู่เนี่ยมันเอาเรื่องฮะเล็กพี่ขี้หนูจ๊ะเล็กพี่ขี้หนูมาดิมาดิจะพ่นอีกแล้วจะพ่นอีกแล้วพ่นอีกแล้วงั้นเราก็พ่นเหมือนกันโดนเต็มๆไอ้เจ้าตัวน้อยฟันหนึ่งฟันสองไม่โดนสักอันเฮ้ยพ่นไฟอ่ะพ่นไฟเล็กๆเหรอพ่นไฟเล็กๆเหรอจ๊ะเจอทุบไปอะไรที่ไม่ค่อยมีทางสู้เราชอบเอ้าเรียบร้อยตายก็คือขนาดมันตายแล้วเรายังไม่รู้ตัวเลยครับศึกแรกมันเอาเปรียบไปปะถือว่าเป็นการวอร์มมือแล้วกันนะในเมื่อเราวอร์มมือเสร็จแล้วงั้นเรามาเจอกับเมกากอซิล่ากันเลยครับเฮ้ยเหมือนเมกากอซิล่ายุคใหม่ตัวมันจะสูงกว่าเราเลยแต่เราไม่หวั่นเราขออนุญาตเปิดก่อนนี่พ่นเปิดก่อนผมลืมบอกไปครับในการสู้ครั้งนี้เป็นการสู้ที่อัตราเลเวล270 เท่ากันแต่ดูเหมือนรูปร่างเราจะเสียเปรียบแต่มันไม่สนใจเราเลยไม่สนใจเราเลยเหรอฮะฟันหนึ่ง ฟันสองไปเฮ้ยเรามาเกาะหางมันเดี๋ยวเดี๋ยวมึนเฮ้ยกระโดดไหลฮะกระโดดไหลต่อยไปอุ้ยมันใช้หางอะไรฮะใช้หางเหรอยิงปืนหัวไหลไปหน่อยนี่ยิงปืนหัวไหลมาสิจ๊ะมาสิจ๊ะมันต่อยหมัดขวาเหรอแต่เราได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเว้ยเอ้ยปรับมุมมอง อุ้ยมันพ่นอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บมาดีเอ้ยมันก็ต่อยเหมือนกันเหรอมันต่อยเหมือนกันเราใช้ลำแสงไป โดนเต็มเต็มเจ้าเมกากอซิล่าเพื่อไม่เป็นการงงผมจะเรียกตัวเองว่าคิริวละกันส่วนศัตรูของเราที่เรากำลังสู้อยู่นี่เราเมกากอซิล่านะครับขวาซ้ายแล้วทำการยิงปืนบนหัวไหล่โดนเต็มๆและหลังจากนั้นก็ใช้ combo set ในการ ไปดีโดนซ้ายขวาแล้วก็ซ้ายขวาอยากเก่งเจ๋งอยากเก่งเจ๋งตัวใหญ่กว่าแล้วไงจ้าอุ้ยกระโดดต่อยเอาอีกแล้วนะก็โดนต่อยบ่อยเหลือเกินโครงสร้างที่ซัดกันอยู่ในตอนนี้นะครับนี่ก็คือกอซิล่าปี 1954 กับ King Ghidorah King of Monster เป็นไงไม่ดีไม่ดีไม่ดีจ้าไม่ดีไม่ดี ตุ้ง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 เป็นไงเป็นไงตายแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยครับทุกคนในอัตราเลเวลที่เท่ากันนะครับเมกากอซิล่ายุคเก่าสามารถเอาชนะเมกากอซิล่ายุคใหม่ไปได้ครับขึ้นชื่อว่าเมกากอซิล่าจะไม่สู้กับกอซิล่าได้ไงงั้นเราไปเจอกับกอซิล่ากันดีกว่าครับทุกคนสวัสดีอีแพนเค้กฮะอีแพนเค้กละเปิดกองเฮ้ยมันจะยิง beam ขอญาตหลบไว้ว่ายิงไม่โดนแต่เรายิงโดนแน่นอนยิงปะเอาเหมือนเราจะไม่โดนเหมือนมันเลยตุ้ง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 ไอ้เจ้ากอซิล่าตัวนี้ตัวเท่ากับเมกากอซิล่าเลยนะนี่โดนเต็มๆโดนอย่าหลบอย่าหลบตุ้ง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 เอ้ยซ้ายขวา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 กลางใบมีดแล้วก็ขวา ซ้ายกระโดดเหยียบสักหน่อยตุ้ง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 พ่นไปพ่นไปโอ้โหมันก็หลบได้เหมือนกันเว้ยโอ้โหแล้วก็ยิงเป้าบังอาจมาหลบได้ไงโอ้ยโดนสกัดขาไปไหนจ้าฮะไปไหนจ้าไปไหนไปไหนมันยิงลำแสงหลบหลบหลบยิงลำแสงอะไรฮะเราพิ้วกว่าเยอะเราพิ้วกว่าเยอะมาดิกอซิล่ากอซิล่าแอน เป็นไงจ้าโดนไปตุ้ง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 คำรามเจ็บปะดีฮะคำรามเจ็บปะดีเจ็บปะดีเจ็บปะดีเอ้ยอย่าพลิกตัวโอ้ยแม่งเอ้ยเราจะตกไปกับมันแล้วเนี่ยเอ้ยมันยิงลำแสงยิงลำแสงแล้วก็กระโดดหลบโอ้ยโคตรเท่พอเรามาอยู่หลังมันแล้วเราก็ยิงไปเราชอบตุ๋ยหลังคนไฟไหม้ดิกอซิล่าไฟไหม้โอ้ยตุ้ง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 เอาลอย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 เหรอฮะร้อนรู้ว่าร้อนร้อนจะลงน้ำเหรอฮะจะลงน้ำดับความร้อนเฮ้ยกอซิล่าจะดับความร้อนนะฮะกอซิล่าจะลงน้ำดับความร้อนได้ไงเจอยิงลำแสงสายฟ้าไปเอ้ยมันจะพ่นอีกแล้วขอญาตหลบไม่โดนเว้ยไม่โดนเว้ยไม่โดนฮะเราพ่นไปเจอท่าช้าแล้วก็พ่นนี่กลางใบมีดเอ้ย นี่กอซิล่าฮะกอซิล่ามาซัดกันหน่อยโอ้ยโดนหางตุ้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 งดันมันขึ้นไปพอเราดันมันขึ้นไปแล้วกระโดดตามเอ้า กอซิล่าหาย หรือว่ามันตายแล้วเรียบร้อยครับทุกคนเหมือนว่าจะเอาชนะมันได้แล้วนะเฮ้ยเจ้าเมกากอซิล่าคิริวตัวนี้เฟี้ยวว่ะถึงตัวจะเล็กนะครับแต่สามารถเอาชนะเมกากอซิล่ากับกอซิล่าไปได้เจ๋งไหมครับทุกคนโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับเมกากอซิล่าคิริวถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะและสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ